เริ่มต้นจากการบูชาพระพิฆเนศนั้นไม่ใช่แค่บูชาแล้วจะประสบความสำเร็จเลยนะคะ เราต้องเริ่มจากตัวเราเองก่อนนะคะ เริ่มจากการตั้งเป้าหมายกับสิ่งที่เราอยากจะประสบความสำเร็จ อย่างเช่นบางคนนะคะ อยากจะประสบความสำเร็จในเรื่องของการงาน ในเรื่องของการเงิน ในเรื่องของสุขภาพ ก็จะต้องมีแนวทาง มีความมุ่งมั่น มีเป้าหมายก่อน มีปณิธานก่อนนะคะ เริ่มจาก1ค่ะเราจะต้องลงมือทำด้วยตนเอง ด้วยใจที่เกิน 100% นะคะ 2 ค่ะ มุ่งมั่นและพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ อย่างเช่น หนูนาทำขนมลาดูโมทกะ ถวายองค์เทพฮินดูแล้วก็องค์พระพิฆเนศ หนูนาก็พัฒนาด้วยการพัฒนาสูตรอย่างต่อเนื่อง จนได้ขนมมาทั้งหมด 14 สูตรให้กับลูกค้าจนถึงปัจจุบัน นี่คือการมุ่งมั่นและพัฒนาตนเองอยู่เสมอค่ะ 3 ให้เราบูชาองค์พระพิฆเนศเพื่อเป็นพลังกาย เป็นพลังใจ เป็นแรงผลักดันเวลาเราท้อ ให้เราได้เดินไปสู่ความสำเร็จได้ด้วยตนเองค่ะ นี่ก็เป็นเทคนิคง่ายๆนะคะ เป็นประสบการณ์นะคะที่หนูนาได้นำมาแชร์ให้กับลูกค้าของร้านเทวาลาดูได้ฟังนะคะว่าก่อนจะประสบความสำเร็จเรามีแนวทาง มีการปฏิบัติ มีเป้าหมายที่ชัดเจน หลังจากนั้นเราเริ่มบูชาพระองค์ แล้วเดินไปสู่ความสำเร็จด้วยตนเองค่ะ เริ่มจากขนมที่ถวายองค์พระพิฆเนศนะคะ ก็คือขนมลาดูหรือขนมลาดูปขนมโมทกะหรือขนมโมดักนะคะ เราดูจากตำนานขององค์พระพิฆเนศเราจะเห็นเลยนะคะว่าพระองค์เนี่ยทรงโปรดปรานขนมลาดูโมทกะมากที่สุดนั่นเองค่ะ ดูจากเทวลักษณะขององค์พระพิฆเนศก็ได้นะคะ มือข้างซ้ายของพระองค์เนี่ยส่วนใหญ่จะถือขนมลาดูหรือขนมโมทกะเป็นหลักเลยนะคะ ฉะนั้นขนมที่เหมาะจะถวายองค์พระพิฆเนศมากที่สุดก็คือขนมลาดูหรือขนมโมทกะนั่นเองค่ะ ส่วนขนมที่เหมาะสำหรับถวายองค์พระแม่ลักษมีนะคะ ก็คือขนมเพชรหรือว่าขนมกาจูกาตะหลีนะคะ เป็นขนมประจำนะคะที่อยู่ที่หน้าวัดองค์พระแม่ลักษมีที่เมืองมุมไบเลย สังเกตได้เลยนะคะ เวลาหนูนาไปที่อินเดียเนี่ยนะคะ ได้ไปกราบสักการะขอพรองค์พระแม่ลักษมีนะคะ ก็จะเห็นขนมหลายๆร้านเลย มีขนมเพชรเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ให้เลือกหนูนาก็เลยได้ไปศึกษานะคะ ข้อมูลมาว่าเอ๊ะทำไมถึงมีขนมเพชรขายเยอะมากๆเลยนะคะก็ได้ข้อมูลมานะคะว่าขนมที่เหมาะที่จะถวายองค์พระแม่ลักษมี มหาเทวีแห่งโภคทรัพย์นั้นก็คือขนมเพชร ถวายเพื่อขอเงินขอทองขอความร่ำรวยนั่นเองค่ะสำหรับลูกค้าของทางร้านนะคะหนูนาก็ได้พัฒนาสูตรขึ้นมาอีก1สูตรนะคะก็คือขนมดอกบัวนะคะเนื่องจากองค์พระแม่ลักษมีนั้นทรงโปรดดอกบัวมากที่สุดหนูนาก็เลยทำขนมให้เป็นรูปดอกบัวเพื่อถวายแด่องค์พระแม่ลักษมีด้วยค่ะสำหรับขนมที่เหมาะสำหรับจะถวายองค์พระแม่อุมาพระแม่ปารวตีพระแม่ทุลคานะคะก็คือขนมกุหลาบจามุนขนมกุหลาบจามุนนี้นะคะเป็นขนมประจำชาติของประเทศอินเดียและที่นิยมมากๆเลยก็คืออินเดียใต้แนะนำนะคะขนมชนิดนี้เป็นขนมที่เหมาะสำหรับถวายองค์พระแม่อุมาเทวีพระแม่ปารวตีและพระแม่ทุลคาขนมชนิดนี้มีรสชาติหวานกลมกล่อมแล้วก็ละมุนลิ้นมากๆและที่สำคัญนะคะบางร้านก็จะมีใส่ธัญพืชเพิ่มเติมใส่เครื่องเทศถ้าเป็นอินเดียนะคะส่วนทางร้านเทวาลาดูนะคะก็จะมีขนมชนิดนี้ไว้บริการให้กับลูกค้าทุกท่านนะคะทางร้านเนี่ยจะเน้นในเรื่องของสูตรที่ไม่หวานมากนะคะก็เหมาะมากๆเลยกับใครที่ไม่ทานหวานนะคะและทางร้านก็ได้พัฒนาขนมขึ้นมาอีกนะคะเป็นขนมที่ใช้ถวายองค์พระแม่ปารวตีพระแม่อุมาพระแม่กาลีได้ด้วยนะคะเนื่องจากพระแม่กาลีนั้นทรงโปรดของแดงนะคะก็จะพัฒนาขึ้นมาเป็นขนมนมสดนะคะก็คือกุหลาบนมสดมีสีแดงนั่นเองนะคะและสำหรับองค์เทพฮินดูอื่นๆนะคะที่ผู้ศรัทธาบูชาอยู่บนหิ้งของตนเองนะคะก็สามารถที่จะถวายเป็นขนมสูตรไหนขนมอะไรก็ได้นะคะที่เป็นขนมหวานสามารถถวายได้ทั้งหมดเลยค่ะและนี่ก็เป็นขนมนะคะที่หนูนายกตัวอย่างให้นะคะว่าเหมาะกับองค์เทพองค์ไหนและถวายสูตรไหนถวายขนมอะไรมากที่สุดนะคะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับผู้ศรัทธาและลูกค้าของทางร้านด้วยค่ะ อันนี้บอกเลยนะคะเราถวายขนมกี่ลูกก็ได้นะคะขึ้นอยู่กับความตั้งใจขึ้นอยู่กับความปรารถนาขึ้นอยู่กับความเหมาะสมที่จะถวายบางคนหิ้งเล็กก็ถวายแค่ครั้งละ1ลูกก็ได้บางคนหิ้งใหญ่ก็คือมีหลายองค์ก็จะถวายหลายลูกก็ได้นะคะหรือเราจะอิงจากเลขมงคลก็ได้เช่นเดียวกันนะคะอย่างเช่นว่าเราอยากจะถวาย1ลูกก็คือที่1นะคะถวาย8ลูกคือเลขมงคลก็คือ infinity เลข8นะคะก็ถวายได้ถวายเลข9เป็นเลขมงคลได้เช่นเดียวกันนะคะก็อันนี้ก็ถวายได้เลยนะคะสำหรับคนที่อิงตามเลขมงคลหรือสำหรับใครนะคะที่ได้ตั้งจิตอธิษฐานขอองค์พระพิฆเนศไว้นะคะก็ถวายตามที่เราอธิษฐานไปนั่นเองค่ะอย่างเช่นหนูนานะคะขอองค์พระพิฆเนศไว้ว่าหนูนาจะพัฒนาสูตรใหม่ล่าสุดอธิษฐานขอพระองค์ไว้เลยว่าขอให้ลูกพัฒนาสูตรใหม่สูตรนี้ได้สำเร็จแล้วลูกจะนำขนมสูตรใหม่นี้มาถวายพระองค์1พานคือ 108 ลูกตามพระนามของพระองค์นั่นเอง หนูนาก็ตั้งจิตอธิษฐานไปปุ๊บนะคะ หลังจากเราทำสำเร็จปุ๊บ หนูนาก็นำไปถวายพระองค์ 108 ลูกตามที่เราได้กล่าวขอพระองค์ไว้นั่นเองนะคะ ก็เป็นตัวอย่างให้ดูนะคะ ฉะนั้นการจะถวายขนมกี่ลูกถึงจะได้พรเร็วนั้นขึ้นอยู่กับสิ่งที่เราขอพระองค์ไปนะคะ ก็คือทำตามที่เราขอพรไว้ หรือทำตามที่เราตั้งใจที่จะถวายพระองค์ค่ะ แนะนำเลยนะคะ การไหว้องค์พระพิฆเนศนั้นนะคะ เราจะไหว้ปางไหนก็ได้ องค์ไหนก็ได้ สถานที่ไหนก็ได้นะคะ พระองค์คือองค์เดียวกัน ก็คือมหาเทพแห่งความสำเร็จนะคะ เป็นพระพิฆเนศที่เราศรัทธา หรือเราจะเลือกไหว้ องค์ที่เรารักมากที่สุด ถือว่าดีที่สุดสำหรับเรา อย่างเช่นหนูนานะคะ เดินทางไปที่ประเทศอินเดียเนี่ยนะคะ ไปหลายรอบมากๆเลยนะคะ ได้เดินทางตามอาจารย์ไปนะคะ ไปยาตราขอพรองค์พระพิฆเนศไม่ว่าจะเป็นอัศวินายักษ์สวายมภูมูรติทั้ง 8 ที่ องค์ศรีมันดตุเศษฮาวายคณปติ องค์สิทธิวินายักษ์แห่งเมืองมุมไบ หนูนาไปหมดเลยนะคะ เป็นองค์ที่เราอยากจะไหว้ เป็นองค์ที่เราอยากจะไปขอพร เป็นองค์ที่เราอยากจะไปชมบารมีของพระองค์นะคะ การเดินทางไปในแต่ละรอบนะคะ หนูนาก็จะไปที่วัดศรีมันดัตุเศษฮาวายคณปติมากที่สุด บ่อยที่สุด แล้วก็ไปสวดมนต์ถวายพระองค์บ่อยที่สุดนะคะ เนื่องจากเป็นองค์พระพิฆเนศที่หนูนารักแล้วก็ศรัทธามากที่สุด ฉะนั้นการไหว้องค์พระพิฆเนศเราจะไหว้องค์ไหนก็ได้ ปางไหนก็ได้ สถานที่ไหนก็ได้ ทุกอย่างทั้งหมดทั้งมวลขึ้นอยู่กับการศรัทธาพระองค์ เราศรัทธาพระองค์ด้วยจิตใจที่บริสุทธิ์หรือเปล่านะคะ ถ้าเราศรัทธาพระองค์ด้วยจิตใจที่บริสุทธิ์แล้ว ฉะนั้นเราจะไหว้พระพิฆเนศปางไหนก็ได้ องค์ไหนก็ได้ สถานที่ไหนก็ได้ ดีที่สุดทั้งหมดนะคะ การบูชาองค์พระพิฆเนศนะคะ เริ่มต้นที่ 1 ค่ะ เราจะต้องศรัทธาองค์พระพิฆเนศด้วยจิตใจอันบริสุทธิ์ 2 ค่ะ เลือกองค์พระพิฆเนศที่เราชอบ เรารักมากที่สุด 3 ค่ะ ศึกษาวิธีปฏิบัติบูชาองค์พระพิฆเนศที่ถูกต้องนะคะ ว่าเขามีพิธีบูชายังไง ถวายเครื่องบูชายังไง เครื่องบูชาแต่ละสถานที่ที่เขาแนะนำมาอาจจะไม่เหมือนกันนะคะ แต่อย่างที่หนูนาจะแนะนำให้กับทุกๆคนได้รู้นะคะ ก็คือการถวายองค์พระพิฆเนศนะคะ ปฏิบัติบูชาองค์พระพิฆเนศควรจะมีของถวายอย่างไรนะคะ การปฏิบัติบูชาองค์พระพิฆเนศนะคะ วิธีบูชานะคะ ก็ควรจะเริ่มจากปัญจอุปจาระบูชาพื้นฐานนะคะ ก็คือของทั้ง 5 อย่างที่ควรจะมีนะคะ ในการปฏิบัติบูชาองค์พระพิฆเนศในแต่ละครั้งนะคะ ข้อที่1นะคะ ประกอบไปด้วยเทียน กำยานหรือว่าธูปนะคะก็ได้เหมือนกันนะคะอันที่2ดอกไม้สีสันสดใสนะคะได้หมดเลยนะคะจะเป็นดอกกุหลาบดอกดาวเรืองดอกอะไรก็ได้นะคะที่เรามีนะคะก็ถวายได้นะคะ3น้ำบริสุทธิ์นะคะน้ำสะอาดนั่นเองนะคะ4ค่ะนมสดนะคะเป็นนมจืดนะคะ5เป็นอาหารนะคะอาหารเนี่ยเราจะเลือกเป็นขนมลาดูโมทกะหรือผลไม้ก็ได้หรือใครสะดวกทั้ง2อย่างก็ได้เช่นเดียวกันนะคะอันนี้ก็คือของไหว้พื้นฐานนะคะก็คือปัญจอุปจาระพื้นฐานทั้ง5นะคะที่ใช้ไหว้องค์พระพิฆเนศใช้ในการปฏิบัติบูชาองค์พระพิฆเนศนั่นเองค่ะ4ค่ะเราต้องหมั่นปฏิบัติบูชาองค์พระพิฆเนศอย่างสม่ำเสมอนะคะบางคนสะดวกที่จะไหว้นะคะในทุกๆวันนะคะอย่างเช่นน้ำเปล่านะคะแนะนำให้เปลี่ยนให้พระองค์ทุกวันนะคะก็คือตอนเช้าถวายตอนเย็นล้างแล้วก็คว่ำไว้นะคะเพื่อที่จะตอนเช้าถวายใหม่นะคะนมสดถ้าเป็นไปได้ให้ถวายทุกวันแต่ถ้าไม่สะดวกจริงๆก็ไม่เป็นไรนะคะหรือบางคนนะคะอยากจะไหว้พระองค์นะคะในอาทิตย์หนึ่ง1ครั้งอย่างเช่นบางคนเลือกวันอังคารเป็นวันของพระองค์นะคะหรือบางคนเลือกเป็นวันพฤหัสเป็นวันครูก็ได้เช่นเดียวกันนะคะหรือบางคนจะไหว้วันพระนะคะเนื่องจากว่าที่บ้านเนี่ยมีหิ้งพระอยู่แล้วนะคะก็จะไหว้พระองค์นะคะไปพร้อมกับหิ้งพระได้เช่นเดียวกันนะคะอันนี้ก็คือเรียกว่าตามสะดวกนะคะหรือจะไหว้ในวันที่สำคัญของพระองค์นะคะใน1เดือนเนี่ยนะคะจะมีวันสำคัญขององค์พระพิฆเนศอยู่2วันด้วยกันนะคะก็คือวันแรม4ค่ำเรียกว่าสังกตีคเนศจตุรถีนะคะก็จะมีอยู่ทุกเดือนนะคะจะตรงกับวันไหนนั้นเราก็ต้องไปดูตามปฏิทินนะคะแล้วก็ขึ้น4ค่ำนะคะเป็นวันวินายกีคเนศจตุรถีนะคะอันนี้เราก็ไปดูตามปฏิทินนะคะใน1เดือนจะมีวันสำคัญขององค์พระพิฆเนศอยู่2วันนะคะอันนี้เลือกได้เลยนะคะว่าเราจะปฏิบัติบูชาองค์พระพิฆเนศอย่างไรนะคะก็ขอให้ทำอย่างสม่ำเสมอนั่นเองค่ะและ5นะคะขอพรนะคะองค์พระพิฆเนศเพื่อความสำเร็จนะคะให้เราหมั่นปฏิบัติบูชาองค์พระพิฆเนศขอพรนะคะหลังจากนั้นเราก็จะได้พรความสำเร็จนะคะได้รับพรอันประเสริฐจากพระองค์นั่นเองค่ะ การตั้งองค์พระพิฆเนศให้ถูกหลักนะคะให้เลือกหันเลือกตั้งองค์พระพิฆเนศให้หันหน้าออกไปทางหน้าประตูบ้านนะคะอย่างเช่นที่ร้านของหนูนานะคะเป็นร้านกาแฟเปิดประตูเข้ามาปุ๊บเนี่ยนะคะก็จะได้ชมพระบารมีขององค์พระพิฆเนศก่อนเลยนะคะก็คือหันหน้าไปทางประตูหน้าร้านโดยตรงเลยนะคะได้เช่นกันมีข้อแม้ข้อห้ามนะคะก็คืออย่าตั้งองค์พระพิฆเนศในที่ที่ไม่มั่นคงนะคะอย่างเช่นตู้เสื้อผ้า ล็อกเกอร์นะคะ ตู้กับข้าว พวกนี้อันใดที่ไม่มั่นคงนะคะ อย่าตั้งนะคะ มันบ่งบอกถึงความไม่มั่นคง ขนาดฐานยังไม่มั่นคงเลย แล้วเราจะมั่นคงได้อย่างไรนะคะ อันนี้ก็เป็นเทคนิคง่ายๆนะคะ ในการตั้งองค์พระพิฆเนศอย่างไรให้ถูกหลัก ก็คือเลือกที่จะตั้งองค์พระพิฆเนศให้หันหน้าออกไปทางหน้าประตูบ้านนั่นเองนะคะ เป็นการตั้งที่ดีที่สุดค่ะ คำถามนี้นะคะ บทสวดหรือพิธีกรรมนะคะต่างๆ ขึ้นอยู่กับแต่ละสถานที่แต่ละนิกายที่เรายึดถือมานะคะ บทสวดในการสวดบูชาองค์พระพิฆเนศนั้น มีทั้งบทภาษาสันสกฤต บทภาษาบาลีนะคะ แล้วก็บทภาษามาลาที ยกตัวอย่างเช่นค่ะ ทางพิฆเนศวรเทวาลัยนะคะ หรือหนูนาเองนะคะ ก็คือยึดตามวัดศรีมันดักดุเศษฮาวายคณปติ ซึ่งเป็นบทสวดที่เป็นบทภาษาสันสกฤตแล้วก็ภาษามาลาทีนะคะ หนูนาก็ยึดตามวัดศรีมันดักดุเศษฮาวายคณปติ ก็เป็นนิกายคณปัตยะนะคะ คือบูชาองค์พระพิฆเนศเป็นใหญ่สุดนั่นเองนะคะ อันนี้คือการสวดในแต่ละท้องที่ในแต่ละสถานที่ก็คือมีบทสวดที่แตกต่างกันอย่างเช่นในเมืองไทยนะคะ ก็จะมีทั้ง บทภาษาบาลีนะคะ ส่วนใหญ่แล้วก็มีภาษาสันสกฤตนะคะ ส่วนมาลาทีนี้น้อยมากๆเลยนะคะ ก็จะมีพิธีกรรมที่แตกต่างกัน บทสวดที่แตกต่างกัน ตามแต่ละสถานที่ตามแต่ละนิกายที่เรานับถือนั่นเองค่ะ หรือเราเลือกบทสวดนะคะ ที่เราสวดแล้วคล่องมากที่สุด สวดแล้วเข้าปากเรามากที่สุด แล้วก็สวดแล้วมีความสุขมากที่สุดพิธีกรรมหรือว่าพิธีการก็เหมือนกันนะคะ เราเลือกทำพิธีที่ถูกต้องพิธีที่เราสะดวกพิธีที่เราทำแล้วมีความสุขมากที่สุดเช่นเดียวกันค่ะ สำหรับดอกไม้นะคะที่พระองค์ทรงโปรดปรานแล้วก็ของถวายที่พระองค์ทรงโปรดปรานนะคะก็จะมีดอกชบาหญ้าแพรกนะคะสามารถถวายได้เลยทุกวันนะคะอันนี้เราหาสิ่งไหนไม่ได้ก็ไม่จำเป็นต้องไปเฟ้นหาขนาดนั้นนะคะเราไม่มีดอกชบาเราก็ใช้เป็นดอกดาวเรืองดอกกุหลาบดอกไม้สีสันสดใสนะคะได้หมดเลยนะคะเป็นไปตามแต่ละท้องที่ในบางท้องที่ก็หาดอกไม้แบบนี้ไม่ได้หาดอกกุหลาบไม่ได้บางพื้นที่หาดอกชบาไม่ได้นะคะก็สามารถใช้ดอกไม้สีสันสดใสแทนได้นะคะหรือว่าหญ้าแพรกนะคะก็สามารถที่จะหาหญ้าแพรกมาถวายพระองค์ได้นะคะบางสถานที่ก็หาได้ง่ายบางสถานที่ก็หาได้ยากอย่างเช่นคนที่อยู่ในเมืองหญ้าแพรกนี้หายากพอสมควรฉะนั้นเราเลือกดอกไม้สีสันสดใสอะไรก็ได้ที่มาถวายพระองค์นะคะให้เลือกถวาย ดอกไม้ที่เราหาได้ หาดอกไม้สีสันสดใส ฉะนั้นสิ่งไหนที่เราทำแล้วเราไม่มีความสุข พระองค์ก็คงไม่มีความสุขนะคะ เลือกที่เราหาได้แล้วก็ถวายปฏิบัติบูชาพระองค์ด้วยความสุขความปิติใจดีที่สุดค่ะ เราเลือกกำยานตามที่เราชอบตามที่เราหาได้นะคะ เลือกกลิ่นที่เราถวายแล้วหอม เรารู้สึกถวายแล้วเราก็มีความสุขนะคะ ได้กลิ่นที่เราชอบ กลิ่นที่เราเลือกมาคือเลือกให้มันผ่อนคลายมากที่สุด อย่างเช่น ที่เทวาลัยนะคะ พิฆเนศวรเทวาลัยเนี่ยใช้กำยานกลิ่นอโรมามา 4 ปีนะคะ กลิ่นนี้ทำไมถึงใช้นะคะ เพราะว่าเป็นกำยานกลิ่นที่อ่อนๆควันน้อยนะคะ แล้วก็หอมแบบเหมือนกลิ่นอโรมาเหมือนเราเข้าสปานะคะ ก็จะได้กลิ่นนี้นะคะ ฉะนั้นเราก็เลือกกำยานกลิ่นที่เราชอบดีที่สุดนะคะ บางคนนะคะ โอ๊ยกลิ่นนี้ต้องกลิ่นนี้ทำไมจะต้องหากลิ่นนี้ให้ได้ ถ้าหากเราไปยึดแบบนั้นทำแล้วเราไม่มีความสุข จะต้องอย่างนั้นจะต้องอย่างนี้ พระองค์เห็นเราเป็นแบบนี้ก็คงจะไม่มีความสุขเช่นเดียวกัน ฉะนั้นเราเลือกถวายกำยานกลิ่นที่เราชอบมากที่สุด ถวายพระองค์ด้วยความสุขด้วยความปิติใจ ให้พระองค์มีความสุขแล้วก็เรามีความสุขไปด้วยค่ะ เราถวายตามความเหมาะสมของหิ้งของเรา หรือตามความเหมาะสมของสถานที่ อย่างเช่นถ้าเราเป็นหิ้งบูชาของตนเอง เราเลือกเลยเราจะ ถวายแค่1ตัวก็ได้ หรือถวาย2ตัวก็ได้ หรือมากกว่านั้นก็ได้นะคะ อย่างเช่นหิ้งของหนูนานะคะ ถ้าหนูนาตั้งหิ้งเนี่ยหนูนานะคะ ก็จะถวายพี่หนู2ตัวนะคะ หนูนี้เป็นหนูพิมพ์เฉพาะของพี่คเนศวรเทวาลัยเลยนะคะ ถวาย2ตัวทำไมถึงถวายพี่หนู2ตัว เนื่องจากว่าอยากมีคู่นะคะ <laughs> ก็เลยถวาย2ตัว อันนี้นะคะถวายได้เลย2ตัว หรือจะมากกว่านั้นก็ได้ เราเลือกได้เลยตามความเหมาะสมของหิ้ง หิ้งเล็กก็ถวายได้เลยนะคะ ตั้งแต่1ตัวหรือ2ตัว แต่ถ้าใครที่มีหิ้งใหญ่หรืออธิษฐานไว้ว่าจะถวายหนูให้พระองค์ ก็ถวายได้เลยตามความเหมาะสม ตามความต้องการของเรานั่นเอง หรือถ้าเป็นเทวสถาน เป็นวัดในแต่ละสถานที่นะคะ ก็ไม่เหมือนกัน อย่างเช่นพิฆเนศวรเทวาลัยนะคะ ก็จะถวายพี่หนูแค่1ตัวที่อินเดียนะคะ ที่วัดศรีมันดกุเสนฮาวายคณปติ หรือตามอัศวินายักษ์สวยัมภูมูรติทั้ง8ที่ ก็จะเห็นได้เลยว่าถวายพี่หนูแค่1ตัวเท่านั้นเองนะคะ การถวายพี่หนูนะคะ ให้ถวายตามความเหมาะสม ตามความต้องการของเราถวายได้เลยนะคะ ใครอยากมีคู่ถวายคู่ก็ได้ หรือว่าใครตั้งจิตอธิษฐานไว้ว่าขอพรสำเร็จแล้วจะถวายพี่หนูกี่ตัวก็ถวายตามความเหมาะสม ตามสิ่งที่เราตั้งจิตอธิษฐานไปนั่นเองค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามกับรายการหนูนาพารวย กับหนูนาจากร้านเทวาลาดูนะคะ แล้วอย่าลืมกด Subscribe กดแชร์และกดกระดิ่งให้กับหนูนาด้วยนะคะ และลูกค้าจากร้านเทวาลาดู ก็สามารถที่จะกดสั่งซื้อผ่านทาง Shopee ได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ